เฮ้ยได้ โฟ ยา
ว่าไม่สักพักนึงอะ
ก็รอดู นี่ไง stream ได้ stream ไปเรื่อยเรื่อยไปเรื่อย
สักพัก
สี่จุดหนึ่ง แล้วกัน
สักพักงอด
เอาว่ามาจังหวะนี้ สี่จุดหนึ่ง นะครับผม อ่าเมื่อกี้เน็ตดับเน็ตเน็ตมันง่อยนิดนึง
ว่าไม่สักพักนึงอะ
เนี่ย stream ได้ stream ไปเรื่อย
ตอบเลยว่าเน็ตกาก
อะไรนะ
ตอบตรงๆเลยตอบตรงๆแล้วว่าเน็ตกาก
เออเน็ตกากเออเออเน็ตกาก พอใจยังเพื่อน
<laughs> ตอบเลยว่าเน็ตกาก
เพื่อนกูพอใจยังครับผม <laughs>
ไม่เรากลัวอาจจะไม่แต่คนหนึ่งอาจจะใช่ชอบไปล้อบ่อย
เออ เรื่องของจริงไง เดี๋ยวเข้า tower แบบ
ขอบปุ๊บดับปั๊บ stream อ่ะ
ดับที่รั่วเลยนะ
หรือว่ายกเลิก
น่าจะได้ยินเสียงในไลฟ์ใช่ปะ
ไม่เรากลัวอาจ แต่คนหนึ่งอาจจะใช่ชอบไปล้อบ่อย
แป๊บนะ เสียงอาจจะซ้อนนิดนึงเรื่องของจริงไง เดี๋ยวเข้า tower แบบ
เข้า stream อ่ะ
ดับที่รั่วเลย อ่า stream เรียบร้อยกำลังเข้าครับผม รอแป๊บหนึ่งครับพอกูเข้าปุ๊บแม่งสี่ศูนย์หกศูนย์ขึ้นไป แปดสิบกว่า what the แมว
ตายแน่นอน
เอ้ยทำไมทำไมมันใช้เยอะจังอ่ะ นี่ก็ไม่ได้เปิดสุดนะ
ไม่รู้
ไอ้ที่มันขึ้นขนาดนี้ก็ไม่ไม่ไม่น่ามีปัญหา เออพอดีเมื่อกี้เน็ตเน็ตกากนิดนึงนะก็เลย <laughs> stream ไปอีกรอบ มาเพื่อนมาเพื่อนกูมาแล้ว
ยังอยู่ที่เดิมอะไม่ได้ไปไหน
เอ้าไอพี พอกูรีเครื่องปุ๊บไอพีกูขึ้นไปอ่ะเออฮะ
อืมเอาเข้าไป
เออฮะ What the fuck
งาน งานหยาบแล้ว <laughs> งานหยาบแล้ว
ไอพีมึงอยู่ไหนเนี่ย อ๋อมึงโยน
ลองว้าไปดิ
ตีบอสต่อเปล่ากูตีบอสต่อนะเพื่อน จนจนกว่าจะจบอ่ะ
ง่ายอ่ะ
ปิ้ว
ตีบอสไปกูไม่ได้อะไรแล้วอ่ะ
เอาเหรอกูได้กูกูยังได้อยู่กูกูไปตีอยู่
อืม กูว่างงอยู่ว่ากูไม่ได้วะ
มันถึง limit วันนี้แล้วหรือเปล่า
ไม่ถึงไม่ถึงสามวันแล้วที่กูไม่ได้มา
ใช่เหรอแต่กูก็ได้ปกตินะเอาเชี่ยเป็นโอเคเอาไอ้สัตว์แม่งไม่มีคอนกูนึกว่ามีคอน
เออ
แป๊บนึงแป๊บนึง เดี๋ยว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 
กูเลยมา กูเลยเดินมาเก็บวัตถุดิบ
กูขอแป๊บนึงกูขอเปลี่ยนอาวุธก่อนได้ปะ
เอามาทำอาหารต่อ
ขอเปลี่ยนอาวุธก่อนได้ไหม อ่ะ มา กูมีฮิวแล้วกูกูสู้ได้มาแค่นั้นแหละ ปิ้ว ถ้ากูมีฮิวกูบอกเลยกูกูตี กูตีจนตายได้แค่นั้นแหละไอ้หนุ่ม ถ้าไม่มีฮิวอะกูตายแน่นอนกูมั่นใจ เพราะกูเคยเคยลุยเดี่ยวโดยที่เอาเน็ต damage ล้วนอยู่ ไม่มีเหี้ยอะไรดีเลย
เฮ้ยต้องสู้ได้อยู่แล้วดิ
สู้ได้ถ้ามีฮิวอ่ะ
ไม่มีหิวก็สู้ได้
มันก็สู้ได้แหละแต่ประเด็น แต่ประเด็นคือแม่ง แม่งดูดแม่งตีคนเดียวแม่งดูดเลือดเป็นน้ำไง เออลื่นขึ้นเยอะแม่ง แม่งลื่นขึ้นเยอะเลยอะ แวบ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  ดาวผมดำ ชื่ออะไรไม่รู้ตั้งไปเรื่อยอะ
ฮะ
อืม ก็ก็ชื่อชื่ออะไรไม่รู้แต่กูเรียกดาวบนดำ
อย่างวะ
<laughs> กูอะตั้งชื่อไปเรื่อยกูอะของจริง
เอาที่สบายใจแล้วบอก
มีคนมาใช่ไหม ทั้งนั้นกูเอาเป็น
ไม่มีไม่มี
เน้น damage อย่างเดียวเลยละกัน ปึ๊บปึ๊บ ปึ๊บ มาไอพีไอ ที่มึงที่มึงเล่าตอนอะไรนะ ที่มึงเล่าตอนตอนที่กูกูบอกตอนตอนที่อยู่อยู่ดีๆมึงก็เล่าบอกบอกว่าอะไรนะ
หึ
ไอ อยู่ที่ อยู่ที่ค่ายลูกเสือแล้วเจออะไรนะเพื่อน
อ๋ออันนั้นนะ
เออเออเออ
โอ้ เดี๋ยวเขาเจอเจอสุกี้น้ำมาดิ
เฮ้ยละ เฮ้ยเล่าเลยเพื่อน
แต่ตอนไหนวะจำไม่ได้แล้ววะ
พูดถึงสุกี้น้ำกูก็เคยเจอ
ไม่ตายเหตุการณ์ อีแฟด
เล่าเลยเพื่อน
ยาหล่นเลย ผมเมื่อกี้ถุงยาหล่นเลยเมื่อกี้จะเล่าไม่เล่าด้วย
เฮ้ยเล่าสิ ตัวอะไรอ่ะ
กี้ถุงยาหล่นใส่หัวเลยสงสัยเขาไม่อยากให้เล่า
เฮ้ย ไม่เล่าไม่ได้เพื่อนอย่างนี้ต้องเล่า <laughs>
เอาเลย ในเมื่อเขาไม่อยากให้ผมเล่าผมก็ไม่เล่า
เอามีมีเรื่องอื่นให้เล่าไหมล่ะเพื่อน
มีหลายเรื่องเพื่อนแต่ตอนนี้ผมไม่รู้จะเล่าอะไรละ
เฮ้ยสักเรื่องหนึงก็ได้
ลืมมั่งจำได้มั่ง เอาของมึงก่อนก็ได้ถ้าขนาดนั้นน่ะ มันร้อนในอยู่ดิไม่อยากเล่าเยอะ
เพื่อนกูร้อนเลย
มันแสบประเด็น
ก็ตอน ตอนค่ายลูกเสือใช่ปะแม่ง กูก็จะมีแบบคล้ายๆมึงเลยมั้ง ไม่รู้เหมือนกันแต่พูดไปก่อน คือเหมือนกับว่าแบบ มันจะมี ครูคนหนึ่งเว้ยที่ ที่ไปไปนั่งไปนั่ง อยู่แถวแถวห้องน้ำหญิงเพราะว่าอันนี้คือเป็นเป็นเหมือนองครักษ์อะไรเรียกกูเรียกองครักษ์แล้วกันนะ
เขาเรียกนรปภ
เออเอาเออรปภก็ได้ เออเอาเอาเป็นว่าแบบ คือเขาดำไง คืออันอันนี้ไม่ได้เหยียดนะแต่แค่ว่าแบบมันมันดำจนที่แบบผู้หญิงออกมาแล้วแม่งกรี๊ดออกมา <laughs> นึกว่าสุกี้น้
เขาก็แค่กลมกลืน เขาก็แค่กลมกลืนกับสภาพแวดล้อมไอ้ห่า
ำมันก็กลมกลืนเกินเพื่อน
ไอ้เหี้ยก็แค่ยืนยิ้มอ่ะแค่นั้นเองยืนยิ้มแล้วแบบ วันลอยได้อะ จะกลัวอะไร
แล้วก็มี มีอะไรนะอ๋อใช่ กลุ่มกูอยากดูเท่ไง คิดว่าน่าจะเป็นน่าน่าจะเป็น น่าจะเป็นแบบนี้กันทั่ว เอ่อทั่วค่ายลูกเสือทุกทุกค่ายลูกเสือป่ะสำหรับมันต้องมีสักกลุ่ม ของมึงเป็นหรือเปล่าไม่รู้นะแต่อารมณ์เหมือนกับว่ากลุ่มกูอะต้องการแบบให้ให้มันดูเท่ไง
แบบไหนอะ อ๋อไอ้โชว์ตัว
ต้องการให้ดูเท่ไง
โชว์อย่างเงี้ย
ก็ไปนั่งไปนั่งปั่น
โชว์อย่างงี้
ปั่นไฟจนติดเว้ย ปั่นไฟด้วยน้ำอ่ะ
ก็พวกช้องไงแบบอยากโชว์เท่
เอออยากโชว์ที่อะแต่สุดท้าย
ฮะ
เออเอออยู่ดีๆครูก็พอพอพอครูทำได้เสร็จปุ๊บ
ปัดปัดไปได้นะ
ครูแม่งเดินเดินมาดักกู เออใครใครยังจุดไม่ได้ก็เอาเอาไฟแช็กกูไปนะ
ไม่ใช่บอก
ไอ้กูทำจนจนมือพองเพื่ออะไรวะ <laughs> เป็นว่าเป็นว่าของมึงอะ
ความสุขของอาจารย์ ไม่มีกูไม่มี
ไม่มีเหรอ
มีแต่ มีแต่จ่ายเงินมาแล้วมึงก็จะได้ของดีไป
<laughs>
กูอะไรของมึงอีก
ไม่ เออเอาเป็นว่าที่ที่เจอแล้วประมาณ
กูไม่ได้จ่ายเงินมา จ่ายเงินมาแล้วก็เอาของไป
เดี๋ยวนะ เอ็กซ์ ที ดับเบิลยู ควาย แล้วก็ มีอะไรนะ อ๋อไอพีโอเคอันนี้กูเลี้ยวมาลงทุนนะ บอกไปก่อนมึงมึงจะได้เตรียมตัวถูก
เนี่ย
หุ้นอ่ะมึงลงอะไรบ้างอ่ะมึงลงอะไร นอกจาก NVIDIA นะ
นู่นลงของธนาคาร
เอาวะ พูดได้ไหมครับธนาคารอะไรฮะ
อ๋อสีเขียวเขียวอะ
เฮ้ย อ๋อชาเขียวชาเขียวชากังลาวอะ
อืมใช่ใช่ใช่ของเราผมคิดไปอย่างนั้นแล้วกัน มันพูดได้เหรอ
ไม่กสิกรใช่ไหมล่ะ
มันพูดได้เหรอพูดออกพูดออกนั่นได้เหรอ
ก็น่าจะได้แหละเพราะว่ามันก็ไม่ได้มีส่วนได้ส่วนเสียนี่ แล้วมึงก็น่าจะรู้แล้วนี่ว่า ไม่ว่าจะการแค่ไหนสุดท้ายถ้าเขาจะเอาเรื่องมึงยังไงก็ออกมายังไงก็หาเรื่องได้อยู่ดี
ปกติ
จริงไหมล่ะ
มันเป็นเรื่องปกติ
เออ อ่าโอเคอ่ะเป็นธนาคารเขียวแล้วกันอ่ะ แล้วไงต่อครับผม
มันคาเขียว ลงไปสองตัวมั้งแล้วก็เออก็ปล่อยยาวเลยจังหวะนั้นอ่ะ
นี่ พูดได้ไหมครับลงไปเท่าไหร่
ว่ากูก็ลืมชื่อแล้ว
หมายถึงหมายหมายถึงว่าตอนตอนที่มึงซื้อซื้ออาวุธราคาเท่าไหร่
กูก็ลืมชื่อ จำไม่ผิดมันมัน limit ให้รับตอนตั้งแต่ห้าร้อยมั้งจะไม่ผิดนะ
มึงซื้อห้าร้อยห้าร้อยบาทเหรอ
limit เริ่มต้นอยู่ที่ห้าร้อยใช่ใช่ใช่ limit เริ่มต้นห้าร้อย
หมายถึงห้าร้อยบาทต่อหุ้นเหรอ
ใช่ใช่จริงๆกูควรจะแค่สลับแต่เหตุการณ์บังเอิญมันในหานั่นเท่านั้นแหละ
อ๋อ
มันเลยงอกมาสองตัว
ทำไมวะ
ตอนแรกกูจะไปย้ายเอาอีกตัวนึง แต่กูนึกว่ามันย้ายตอนที่กูทำอะกลายเป็นว่าเอ้า ไอ้คือมันเอาอันใหม่เลยนี่หว่า
ก็คือไม่ได้สับเปลี่ยนแต่เป็นการซื้อแทน
เออแต่ว่าเออเป็นการซื้อแต่กูเลยงงเลยไอ้เชี่ยก็ช่างแม่งสองตัวกับสองตัว
อืมอืม มีลงแค่นั้นใช่ป่ะธนาคาร
ใช่ใช่ใช่ ว่าเดี๋ยวเดี๋ยวล่าสุดเดี๋ยวก็ เอส แอนด์ พี ตามมาละ
เอาวะ เอ้ย ไอพี มึงมึงเคยสงสัยป่ะว่า บริษัทที่ทำ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยอ่ะคือบริษัทอะไร
กูก็อยากรู้เหมือนกันบริษัท เอส ซี พี เอ้ยไม่ใช่
ไม่กูไปหาไปแล้วเพื่อน กูไปหาเอาสนองความสงสัย
โอ้
กูก็คือเป็นบริษัทไอ เอส แอนด์ พี Global อ่ะ เป็นคนทำ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย ซึ่ง
เอส แอนด์ พี คืออะไร
อะไรนะ
เอส แอนด์ พี คืออะไร
เอส แอนด์ พี Global ไงเพื่อน เอส แอนด์ พี มันมันเป็นบริษัทที่ทำ
ไม่
เอส แอนด์ พี Global ให้ เอส แอนด์ พี ห้าร้อย
ตอนแรกกูนึกว่าเป็นยี่ห้อขนมด้วย
รั่ว
ตอนได้ยินชื่อครั้งแรกอะ
ก็จริง
เอส แอนด์ พี เอามึงก็คนคนชื่อว่าล่ะ
อืม ไม่นะกูใกล้ตายแล้ว
ตอนแรกกูนึกว่า
ขอวันครั้งสุดท้าย
ตอนแรกกูนึกว่ามันชื่อยี่ห้อขนม เอส แอนด์ พี ห้าร้อยกูว่างง เอส แอนด์ พี คือว่ายี่ห้อขนมขนมมาทำไอ้นี่ด้วยเหรอ
อืม
แบบกูยังงงๆอยู่เลย
นั่นแหละเป็นไอ้บริษัท
แบบเอ๊ะขนมเอามาทำด้วยเหรอ
เอส แอนด์พี Global เนี่ยมันเป็นบริษัทที่ทำ ทำ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยซึ่งมันเป็น benchmark ทั่วโลก ก็คือถ้า ถ้า เอส แอนด์ พี ไอ้ เอส แอนด์ พี Global เจ๊ง บริษัทก็เจ๊งตามนะเพราะว่า ไอพีมันมันไปเกี่ยวโยงกับไอไอนี่ด้วยนะ ไอ เขาเรียกอะไรวะ มึงมึงรู้จักไอเรตติ้งหุ้นกู้หรือตราสารหนี้ป่ะ
อืมอ๋อแล้วกูลงอยู่
อ่าพวกตราสารหนี้อะไรพวกเนี้ยมันจะมีบวก E B บวก A บวกอะไรพวกเนี้ยมึงรู้อยู่ถูกป่ะ
พอรู้อยู่พอรู้อยู่
อ่าไอตรงนั้นแหละบริษัทที่ทำมาตรฐานคือ เอส แอนด์ พี Global ก็คือเป็นเป็นเป็นคนทำ เอส แอนด์ พี ห้าร้อยเอง ซึ่ง ถึงได้ซึ่งสิ่งที่อยากจะบอกก็คือ ถ้าบริษัทไอ้เหี้ยนี่เจ๊งอ่ะ บอกได้คำเดียวว่าทั้งโลกอ่ะระเบิดแน่นอน เพราะว่ามันใช้มันใช้บริษัทนี้เป็น standard ไปแล้ว เดี๋ยวนี้บริษัทใหญ่ๆเขาก็ใช้นะบางทีอะแต่ในไทยอันนี้ไม่รู้ แต่ถ้าต่างประเทศอะใช้ อืม มันใหญ่พอๆกับ BlackRock เลยอะ BlackRock มัน ไอใครซื้อหุ้นไอใครใครซื้อ ไอ อี ที เอฟ ของของเขาเขาก็ได้เงินใช่ป่ะไม่ว่าจะซื้อหรือขายถูกป่ะ
ใช่
แต่ อ่า แต่แต่ เอส แอนด์ พี Global เนี่ย ไม่ว่าจะไม่ว่า BlackRock หรือหรือ หรือบริษัทที่ทำโดยที่ใช้อย่าง เล่นก่อน
อะไรวะ
ไอ บริษัทเนี่ยถ้าถ้าเกิด ถ้าเกิดมันล้มอะล้มโดมิโนทั้งประเทศทั้งโลกแน่นอน ถ้าในไทยไม่รู้นะแต่ถ้าต่างประเทศอะเขาใช้เป็น
นอนตุย
standard กันหมด